สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องชาลิสา Channel นะคะ ไปทะเลกลับมาดำมากเลยอะ วันนี้จะมาอัปเดตกันแล้วกันนะคะ ดูสิ มันดึงกันตึงเลย บาวนี่ เอาวันนี้เอาตัวเมียออกมานะคะ ตัวผู้เอาออกมาก็จับไม่ไหวเลยนะคะ โตขึ้นเยอะมากนะคะทุกคน ตัวเมียก็จะเห็นได้ชัดว่าตาจะเล็กลงนะคะ แล้วก็หางจะฟู มองกล้องให้เขา รักที่สุดเลยใช่ไหม ใช่ไหม วันนี้ก็เพิ่งซักผ้ากระรอกให้ ก็นอนสบายเลย มาขึ้นมานี้ ขึ้นมาบนนี้ เร็ว มานี่มา มาแม่มา มา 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 ชูสองนิ้วได้ไหม แย่ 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 ตูดเหม็นนะเราเนี่ย ว้าย มานี่ ว้า โอ้ย โอ้ย มานี่ มานี่ โอ้ย เจ็บค่ะทุกคน เจ็บ เริ่มเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกแล้ว โอ้ย ต้องค่อยๆมานะคะทุกคน เสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวตื่น เดี๋ยวมายเอาคลิปให้ดูตอนนั้นที่มายเอาออกมาเล่นนะคะ มายมีคลิปอยู่ที่มันอยู่ในเสื้อมาย ดูเลยค่ะ นิ่งไปอีกแล้วทุกคน ใคร ใครอยู่ในนั้น ใคร ดู ดูนู้น ตัวน้องใหญ่มากเลย ว้าย ราชา ทุกคน มาถ่ายรูปด้วยกันก่อน จะ โอเคอย่างนี้นะ ไปนู่นแล้วค่ะทุกคน ก็คือว่าก็ตัวใหญ่พอสมควรค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ตอนไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปกันค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องกระรอกด้วยนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวมาบ๊ายบายกล้องก่อน มา อึบ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย